สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ที่น่ารักและเพื่อนๆที่เคารพทุกท่าน
แฮ่
สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับ
พาราโบลาในชีวิตประจำวันค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ พาราโบลาในภาษากรีกแปลว่าเส้นโค้ง ซึ่งสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั้นก็จะเป็นพาราโบลาเหมือนกันครับก็
เราจะไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
กัน ใช่ครับ
ไปเลย
กราฟนะคะก็ถือเป็นพาราโบลาอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้ามองจากด้านนี้
เป็นพาราโบลาหงายค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จุดวกกลับก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ
นี่
หลังคานี้ก็จะเป็นหลังคาที่เป็นรูปโค้งซึ่งเป็นพาราโบลาคว่ำค่ะ ซึ่งสไลเดอร์ที่เห็นเด็กๆเล่นกันในปัจจุบันนี้นะคะก็ถือเป็นพาราโบลาอย่างหนึ่งค่ะ และบันไดที่เราขึ้นลงสระว่ายน้ำกันก็ถือว่าเป็นพาราโบลาอย่างหนึ่งค่ะ
ฝาก ฝากเอาไว้
วิ่งผ่านโค้งก็ถือว่าเป็นพาราโบลาอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือสมการในรูปทั่วไปของกราฟพาราโบลานะคะ
โดยที่ f(x) จะเท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ครับ
จากสมการข้างต้นนะคะ ถ้าค่า a มีค่ามากกว่า 0 กราฟพาราโบลาที่เราได้ก็จะเป็นกราฟคว่ำค่ะ แบบนี้
ครับซึ่งจุดวกกลับจะอยู่ที่จุดสูงสุดของกราฟพาราโบลาครับ
ค่ะและถ้าค่า a นะคะ มีค่าน้อยกว่า 0 กราฟพาราโบลาที่เราได้ก็จะเป็นกราฟหงายแบบนี้ค่ะ
ซึ่งจุดต่ำสุดจะเป็นจุดวกกลับครับ จากสมการข้างต้นนะครับ เราจะแบ่งกราฟพาราโบลาได้เป็น 4 ประเภทครับ ก็คือประเภทที่ 1 y เท่ากับ ax กำลังสองโดยที่ b เท่ากับ 0 ในประเภทนี้นะครับ จุดวกกลับจะอยู่ที่ 0 0 หรือจุดกำเนิดเสมอครับ
และนี่คือตัวอย่างกราฟพาราโบลาประเภทที่ 1 ค่ะ ประเภทที่ 2 y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองจุดวกกลับอยู่ที่จุด h 0ค่ะ
สำหรับนี่ก็จะเป็นรูปแบบของกราฟประเภทที่ 2 นะคะ โดยที่จุดวกกลับของกราฟจะอยู่บนแกน y เสมอค่ะ
ในประเภทที่ 3 สมการที่ได้ก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k โดยที่จุดวกกลับนั้นจะอยู่ที่จุด 0k ครับ
กับกราฟพาราโบลาของสมการนี้นะคะ จุดวกกลับที่ได้จะอยู่บนแกน x เสมอค่ะ
ครับประเภทที่ 4 ก็ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองครับ แล้วก็บวกด้วย k จุดวกกลับจะอยู่ที่จุด hk กราฟจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ได้ครับ
นี้จะเป็นตัวอย่างของกราฟประเภทที่ 4 ซึ่งกราฟจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ได้ค่ะ
จากการที่เราได้ให้ความรู้เรื่องพาราโบลาในวันนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานั้น ถ้าเราไม่มีความรู้มาก่อน เราก็จะไม่ทราบเลยว่ามันมาจากไหน มีที่มาอย่างไร และทุกๆอย่าง ล้วนเกิดจากการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งการเรียนรู้หลักๆของเราก็คือ คณิตศาสตร์ค่ะ นะคะจะตามไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย